ฮะ
เฮ้ยว่าซับแดงเชียว
เหรอ อ่าโอเคโอเค
เอ้ยกูอัดคลิปดีกว่า
อัดคลิปอ้อยอัดคลิปอ้อย
อัดทำไมวะไอ้กระจอก ไอ้กระจอกไอ้กระจอกจอก อัดแล้วถงมากูด้วย
ครับแม่
ตีเมอร์ตีเมอร์ เฮ้ยว่าซับแดงเชียว
เปิด
เอ้ย
มันเต็มไหมเนี่ย
แล้วต้องไปทางไหนต่อ
โอ้ยตรงนี้ของเต็มเลย
เฮ้ย
โอ้ยพวกควายมึงไปไหนกันเล่ามึงไม่ถึงไม่เอาของนี้เล่า
เอาเอามาแล้วมาแล้ว
ไอ้คิมไป
อุ้ยแก้ว หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์
สองพันสามสองพันสามมึงจะเข็นออกไปหาพ่อมึงอ่ะ
แล้วปล่อยหาพ่อมึงน่ะ
เอา
เอาดูดูดูเอา
เอาเอาเอาทำเฮียอะไรสัตว์
เอาไอ้เหี้ยคิมโอ้
โอ้
กูแล้ว
แอบแอบ
ลิงอังกูเลกูเลกูเลวะจาลิงอังกูเลอังกู
มันมาแล้ว
ลิงอังกูเลกูเลกูเลวะจาลิ
Hello hello เออมันมันอยู่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแม่มึงอะ
มันเข้ามาว่ะ
เบาๆดิเบาๆเดี๋ยวมันได้ยินก็จะไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แหกปากหาพ่อมึงอะพูดเบาๆดิ
เฮ้ย
มันก็มาเลยควายเอ้าไอ้เชี่ยไอ้บูมตายแล้ว
เอา
นั่นไอ้เชี่ยคิมไอ้ควายเอ
โอ้ย้โอ้ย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 แก่แก่
ย <laughs> เสียงอะไรวะไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้แม่งไอ้เหี้ยบูมตายเลยไอ้ไอ้คิมไอ้ควาย
กูทำเหี้ยอะไร
มึงอะแหกปากอยู่ได้ เฮ้ยอะไรอะ โอ้ย
เราได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮีย นี่ดู ไม่ไม่
เฮ้ย ไอ้คิมทำไร เอ้า ว้า
<laughs> โคตรควาย
ดูไอ้คิมดิดูมันทำดิ
โอ้ยอีนี่แม่งโง่
ดูมันเล่นดิ
<laughs>
ดูดูไอ้โง่นี่ดิ
โอ้ย
ปุย
ไอ้คิมไม่เอารถเข็นมาด้วย
มันโง่อะ น่ะน่ะ
เฮ้ยกูจะปล่อยทำไมวะ
มึงอะ ดู น่ะไอ้เหี้ยมันก็เสียราคาใช่ไหม น่ะ
เฮ้ยมันยกไม่ขึ้น
ทำตก
<laughs>
เท่าไหร่ละ โอ้
นี่ไงมันได้ยินอยู่
เอ้า โง่ ควายเอ้ย
โอ้ยคิวอ้วนเลย โอ้ เหี้ยไอ้ควายเอ
เราก็ไม่พอ
้ย
ไอ้กล้วยไอ้เอ้ย
ไม่ไม่แพ้เพราะไอ้คิมอ่ะ อันนี้
แพ้อะไรมึงเนี่ยปัญญาอ่อน
ไอ้เอ้ยเรียกกล้วย มึงไปแล้ว
มาดิสัตว์เอ้ากูตาย โง่
เออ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 
ไอ้เหี้ยกะ
ไอ้คิมไอ้ควายเอ้ย
อายุอ่ะ อยู่อ่ะงอไอ้ยูอ่ะ เต็มไหมเนี่ย
เสือก
โอ้ยไอ้ควาย
ไอ้ควายไอ้ควายมันจะไม่กระแทกเหี้ยอะไรเลยมันแตกแล้วอ่ะเอ้า
กระแทกอะไรมึงอย่าปัญญาอ่อนมึงจับเองที่โง่
เอ้ากูจับไม่มันยังไม่กระแทกอะไรเลยมันแตกแล้ว
มึงโง่ไง
โง่แม่มึงอ่ะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ใจกันใจกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกโลกลูกโลก
ลูกโลกห้องอ่ะ
เอ้าก็ลูกโลกถูกแล้ว
ก็ถูกเลยไง
มันจะชนหาแม่ง Go let's go
เอ้า อยู่ไหน อยู่ไหนกันอ๋อ อะไรอะ ว้า ไอเกมไอควาย
บอมโบครา
กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้
ควาย
โคตรควาย แพ้ด่านแรกสองรอบติดแถมแบบ speedrun ด้วย
เออ อะไรกล้วยอ่ะ
เล่นไอ้เหี้ยคิมเลยแม่งโง่
มึงอะโง่
เออเออ มึงไปจับเป็ดหาพ่อมึงอะ
จับเหี้ยอะไรมันเป็นของที่โง่
เป็ดพ่อมึงเป็นของไอ้ควาย บูมยา ใครคิมก่อน ยัดแม่
คายคิมคายคิมคายคิม
ยัดแม่
คายคิม
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเลย ใครกินพ่อมึงอะ ใครกินพ่อมึงอะตีกว่าพ่อมึงอะ
<laughs>
Lately, life's so boring. I've been watching Netflix all day long.